วันนี้นะครับเรามาประชุมกัน ผมมีภารกิจที่จะให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันนั่นก็คือ
การแก้ปริศนาบทกลอน
การแก้ปริศนาบทกลอนเพื่อตามหาพระสมเด็จ
ประจำตระกูลคุณภา
เฮ้ยนี่แปลว่า
แปลว่า
นี่แปลว่า
ถูกแล้วครับผม
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ซ้อมกันนานไหมคะเนี่ย
2 วันค่ะ
<laughs> แปลว่าการกับพี่ดินสอสีเนี่ยอ่านจดหมายของคุณเมคาเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
แสดงว่าพวกเราสองคนเนี่ยมีวาสนาที่จะได้ทำงานนี้ด้วยกันใช่ไหมคะ
คือจริงๆต้องบอกดีมากนะที่สองคนเนี่ยไปทำการบ้านนะครับอ่านหนังสือก็เลยไปเจอจดหมายของคุณเมคาที่อยู่ในหนังสืออันนี้แปลว่าทำการบ้าน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะอาจารย์แสดงว่าอาจารย์นี้วางแผนมาแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้ว ผมแค่ลืมเอาจดหมายออกจากหนังสือแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เอา
ค่ะ
ไอเราก็นึกว่าเป็นปริศนาให้เราแก้ปัญหา
ถ้างั้น
เป็นโคนันกะว่าจะสวมบทบาทเป็นโคนัน
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะแก้ปริศนาเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องพิมพ์พระสมเด็จมากกว่านี้
อืม
นะครับ โอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ พิมพ์พระสมเด็จคร่าวๆนะให้ทุกคนช่วยกันจดจำด้วยนะครับสงสัยอะไรเนี่ยถามได้อันนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จเกศทะลุซุ้ม
แบบสุโขทัยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องก็คือถ้าพระสุโขทัยที่เราเคยไปที่สุโขทัยเนี่ยเราจะเห็นเขาเรียกว่าพระรัศมีเปลวค่อนข้างสูง
อืม
พอถูกถอดมาเป็นพิมพ์พระปุ๊บก็เลยเรียกว่าพิมพ์เกศทะลุซุ้มเห็นไหมซึ่งเป็นพระพิมพ์
ใหญ่
และซุ้มก็เป็น
เหลี่ยม
ซุ้มเนี่ยเป็นทรงที่มีหักมุมเล็กน้อย
หัก
นี่
เนี่ย
มุม
ไงใกล้เคียง
นี
หักมุมเล็กน้อย
่เป็นแบบสัดส่วน golden ratio
ตัวได้เลยโชว์แบบ
เห็นไหมครับ
Golden Ratio
ไหนคะ แบบไหนครับ
เห็นไหมพอเราโค้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเอียงมาอย่างนี้เลย ซึ่งในพิมพ์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเอียงนิดนึง นี่
ไม่ค่อยสมมาตรไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่
ซึ่งจะมีอยู่ในพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์แบบสุโขทัยเนี่ย
อ
จะเจอแบบนี้เยือะนะครับอันนี้
ม
พิมพ์นี้ นะ
โอ้
เห็นด้านหลังไหม พิมพ์นี้เป็นพิมพ์
เป็นเล็ก เล็ก
ไม่ใช่พิมพ์เล็กไม่มีปกติเหมยๆจำพิมพ์ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
อาจารย์นะแซวอีกแล้ว
ถูกต้องเป็นพิมพ์ช่วงไหนของพุทธเจ้าในเรื่อง
พิมพ์
ตรัสรู้ค่ะ
ถูกต้องเพราะเราเคย
ไปดูมาแล้ว
คราวนี้ดูต่อ เป็นไง ใหญ่ไหม องค์นี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่มีชายจีวรแต่ว่า
แต่ว่า
เราจัดเป็นพิมพ์พระประธาน เพราะว่าเนี่ยมีเส้น แซมเล็กๆนะครับสองเส้นเราจะเห็นได้ว่าพระเกศ เป็นยังไงครับ
จะหลุดซุ้มไหมคะ
จะหลดซุ้มแต่ลักษณะเป็นไง ดู
อ้วน
กลมๆหน่อยใช่ไหมจริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเกศบัว
อ๋อเกศบัวเกศเป็นรูปบัวอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้เป็นเกศบัวตูมแต่ว่าเป็นลักษณะพระแบบพุทธศิลป์แบบเชียงแสน แต่ถ้าเป็นเกศบัวจริงๆเนี่ยหรือเกศบัวตูมเนี่ยจะเป็นพิมพ์นี้ ขนาดพระก็จะเล็กลงมาอีกทีนึงและไม่มีอะไร
มีชายจีวร
ถูกต้องนะครับเห็นไหม
ได้คะแนน
เราก็ได้มาแล้วจนได้
ได้คะแนนละได้คะแนน
องค์พระเนี่ยก็จะไม่มีชายจีวร นะครับแล้วก็ด้านบนเห็นไหมครับจะมีพระเกศมาลา
มีหมวกเหรอคะ
เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเราเห็นเป็นมวยผมข้างบนน่ะ เวลาดูพุทธรูปจากนั้นก็มีรัศมีเปลวขึ้นมาเป็นรูปคล้ายๆดอกบัวเล็กๆเนี่ยเลยเรียกว่าพิมพ์เกศบัวตูม โดยพิมพ์ก็จะไม่มีชายจีวรนะครับแล้วก็มีเส้นแซม2เส้นเหมือนกัน แต่ต่างกับพิมพ์พระประธานตรงที่ว่าไม่มี
จีวร
ไม่มีชายจีวร
ไม่มีชายจีวร
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอันนี้เขาเรียกพิมพ์ฐานแซม จะมีคำพูดที่เรียกว่าอกร่องหูยานฐานแซม หูเนี่ยที่ยาวลงมาเนี่ยลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่าหูแพะ คือหูยานเนี่ยแต่เป็นเส้นตรงลงมาแล้วองค์พระก็จะผอมๆหน่อยซุ้มแบบนี้เขาเรียกว่าทรงชะลูดนะครับ
แบบนี้เลยป่ะคะ
ใช่
หูจะยาวลงมา
อันนี้เริ่มได้แล้วเนี่ยเริ่มได้เนี่ยจริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ยมีเยอะนะในเอกสารเนี่ยจริงๆก็จะมีอย่างของที่อยู่กับมันเหมือนจะมีลายเส้นอยู่ นะครับเนี่ยเราก็สามารถไปดูกันได้เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผม ฝากทุกคนช่วย จดจำ รายละเอียดของพิมพ์พระนะที่ได้สอนไปทั้งหมดด้วยนะครับ
ยังไงนภาก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวนภาขอตัวไปหาคุณย่าก่อนนะคะ
Good luck นะคะซิส
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแกงเขียวหวานให้อร่อยนะคะ
เอามาฝากด้วยนะครับถ้าทำ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อาจารย์คะ เหมยเหมยเคยเห็นสมุดไทยดำที่อยู่กับเฮียชัยแล้วล่ะค่ะ
ดูน่าทานมากเลยลูก
แต่ คุณย่าไม่ต้องทานก็ได้นะคะ
การคิดดีแล้วเหรอ ที่จะให้คุณนภาทำอาหารไปให้คุณพิสมัยกินเนี่ย
คิดดีแล้วค่ะ
แต่รสชาตินี่อาจจะต้องอีกนิดนึงนะคะอาจารย์
อีกนิดผมก็พุ่งเลยครับอาจารย์
หนักนั้นเลย
แรงมาก
ใจร้ายมาก
ภาวนาขอให้คุณย่าพิสมัย ชิมแกงเขียวหวานแล้วก็บอกว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากค่ะ
นั่นแหละมันยอดมากเอาให้เหมยเหมยชิม
แต่ว่าเหมยไม่ค่อยชอบกินแกงเขียวหวานเท่าไหร่ค่ะ
ผมพอเข้าใจนะที่การเนี่ย พูดอะแล้วก็ให้คุณนภาไปเนี่ย คนที่ไม่เคยทำอาหารเลยแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ ทำยังไงก็ไม่อร่อย แต่ว่า
คุณย่าคะ มันแย่มากเลยเหรอคะ
ถ้าเปรียบเทียบกับที่ย่าทำครั้งแรก มันอร่อยกว่ามากเลยลูก
คุณย่าหมายถึงตอนที่คุณย่าทำครั้งแรกตอนอายุ10 ขวบใช่ไหมคะ
หนูรู้ได้ยังไง
นภาจำได้ค่ะ ว่า ครั้งแรกที่ทานแกงเขียวหวานไก่กับคุณย่า คุณย่าเล่าให้ฟังว่าคุณทวดสอนคุณย่าทำตอนอายุ10 ขวบค่ะ
แต่ที่มากกว่านั้น ที่ย่า ได้มีผู้สืบทอด อาหารไทย หนูเก่งมาก ที่หนูทำได้ขนาดเนี้ยทั้งๆที่หนูไม่เคยเข้าครัวเลย สำหรับย่า แกงเขียวหวานถ้วยนี้มันอร่อยที่สุดเลยลูก อร่อยจริงๆ นี่ ย่าจะทำให้ดู
ค่ะ
ไหนดูซิรสชาติโอเคแล้ว เนื้อไก่มันเป็นยังไง
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยลูก
เกร็ดความรู้ศิลป์ ศาสตร์ ชาติไทย ปลากัดไทย มรดกทางวัฒนธรรมไทย และสัตว์น้ำประจำชาติไทย ปลากัดไทย หรือชื่อ Siamese Fighting Fish เป็นที่ทราบกันดีว่า คนไทยรู้จัก คุ้นเคย และมีความผูกพันกับปลากัดมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งมีหลักฐานยืนยัน และเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2556 กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้ปลากัดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของปลากัดไทย ที่เสนอให้เป็นสัตว์ประจำชาตินั้น ปลากัดมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย เป็นสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น จนเป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในระดับสากล ชื่อสยามเมส จึงเป็นเครื่องสะท้อนอย่างชัดเจนว่า ปลากัดไทยนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ความเป็นเจ้าของได้ดี อีกทั้งไทยเป็นแหล่งอ้างอิงมาตรฐานของปลากัดอีกด้วย สำหรับปลากัด สายพันธุ์ยิ่งหลากหลาย ยิ่งสวยงาม เดิมทีปลากัดไทยเป็นปลาที่สามารถพบได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไป อย่างท้องนาและบึงต่างๆ มีชื่อเรียกสายพันธุ์ว่าปลากัดป่า หรือปลากัดลูกทุ่ง มีลักษณะไม่สวยงามมากนัก ปกติจะมีสีน้ำตาลเทาหรือเขียว แต่เมื่ออยู่ในสภาวะที่ต้องต่อสู้ ตัวผู้จะมีน้ำเงินหรือแดงปรากฏ และครีบจะพองโตกางออกอย่างเต็มที่ ดูสง่าสวยงาม ต่อมามีการพัฒนาสายพันธุ์ เพื่อให้ปลากัดป่าสามารถกัดเก่งขึ้น อดทนขึ้น จึงมีชื่อเรียกใหม่ว่า ปลากัดลูกหม้อ ซึ่งมาจากการใช้หม้อดินในการเพาะเลี้ยงระยะแรก มีรูปร่างหนาและใหญ่ขึ้น ส่วนปลากัดจีนได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากปลากัดหม้ออีกทีหนึ่ง มีลักษณะครีบและหางยาว ที่สำคัญคือมีการพัฒนาสีสันให้สวยงามมากขึ้น ซึ่งชื่อปลากัดจีนไม่ได้หมายความว่ามาจากเมืองจีน แต่มาจากครีบที่ยาวและมีความสวยงามเหมือนชุดงิ้วของคนจีนนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย ตามลักษณะของหาง ทั้งปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งซีก ปลากัดหางคู่ ปลากัดหางมงกุฎ ปลากัดไทยได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในหลายประการ โดยเฉพาะด้านการส่งเสริมการเพาะเลี้ยง การสร้างนวัตกรรม ด้านการเพาะพันธุ์ ซึ่งนำไปสู่การค้าเชิงพาณิชย์ และก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างมากมายมหาศาลกับประเทศไทย
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันหน้านภาจะทำแกงเขียวหวานหม้อใหญ่ๆไปให้อาจารย์กับทีมงานนะคะ
<laughs> หม้อหนึ่งเลยครับอันนี้ผมว่าอาจจะไม่เป็นไรนะครับเพราะช่วงนี้ ผมและทีมงานเนี่ยลดน้ำหนักอยู่ครับ
จะทำงานนี้สำเร็จน่ะต้องแก้ไขปริศนาตั้งแต่บทที่1ยันบทที่9เลย
จริงเหรอแต่ดูยังไงบทกลอนเนี้ยยังไงก็ดูเหมือนเขียนถึงคนรักนะคะไม่น่าจะเกี่ยวกับการเก็บกุพระเลยนะ
คุณพี่แน่ใจแล้วเหรอคะที่จะให้นภาไปช่วยอาจารย์โจ๊กหาสมุดไทยดำที่เป็นของคุณพี่ที่หายไปกลับคืนมา
ผมแน่ใจ เพราะว่าตอนนี้นภา ดีขึ้นเยอะ
แต่ยังไงดิฉันก็ยังเกรงอยู่ดีละค่ะว่ากลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับยายนภา
ปัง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  <laughs> อาจารย์สบายดีไหมนึกว่าจะตกใจซะแล้ว
ผมสบายดีแล้วก็ผมไม่กล้าตกใจถ้าเฮียชัยมารบุรพาไม่ตกใจ
<laughs> คุยกัน